สวัสดีค่ะ วันนี้ มาพบกันในช่องปาลีพากินพาเที่ยวค่ะทุกคน วันนี้จะพาไปเที่ยว สระมรกตค่ะทุกคนตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะที่นี่สระมรกตจังหวัดกระบี่นะคะทุกคน จังหวัดกระบี่ นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะทุกคน ระหว่างสองข้างทางนะคะ ก็มี ร้านขายของฝากของกิน ร้านกาแฟอาหารตามสั่ง โอ้ทุกอย่างครบครัน รวมตัวกันที่นี่เลยค่ะทุกคน สระมรกต นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะ ช่วงปีใหม่นี้ โห เยอะมาก เดี๋ยวเราไปเสีย ตั๋ว ค่าเข้าก่อนนะคะ ปีใหม่คนไทยไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คนไทยไม่ต้องเสียตังค์นะคะ คนไทยนัก คนไทยวันช่วงปีใหม่ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะคะ เรา ต่างชาติก็เสียตามปกติค่ะ เนอะ นี่เรามาเที่ยวกันที่สระมรกตค่ะทุกคน
เอาไปตู้บอกน้องไม่ต้องเอาลอมก็มาลอมในนี้ เขาไม่เก็บตังค์ไว้นี่
เขาไม่เก็บ
ก็ยึดแล้วเก็บตังค์
ปีใหม่
อ๋อ
ปีใหม่เขาให้ของขวัญคนไทยไง แต่ต่างชาติเขาก็เสียปกติ
เนี่ยดาวเราอ๋อปีไหม
ปก ปกติก็เสีย ปกติก็เสียสี่สิบ
อ่าแต่นี่ที่พี่บอกน้องอ่ะไป น้องคนบ่อยตรงนี้
อืม นี่ค่ะ
ดีกว่าด้วย นี่เดินทางนี้
โอ้สวยงามมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันค่ะ
ปั้นแม็ก
สระมรกตไปทางไหนทางนี้ได้
ทางนี้ปั้นปั้นเม็ดตานูแปดลอย
โอ้
อ่ะปั้นหนึ่งเบิกโลหนึ่งลอง
เราจะไป เออเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก่อนต้องรับทางนู้นนะ เวียน
เอาเดินทางนี้ก็เดินเอา
บายอย่างเรากระบี่นะ
อืม
แต่ด้านที่ ที่เราไปมากระบี่บายนั้น
กระบี่จะเน้นธรรมชาติ
อืมบายจริงเลย
เน้นธรรมชาติแบบ
นี่เดี๋ยวคุณลงกว่านี่มากกว่าบอยมันจะเป็นที่อย่างนี้พวกแล้ว
ธรรมชาติแบบยังไงอะ เออต่างจากภูเก็ตภูเก็ตก็จะเป็นสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ สวยแบบ
อันนี้มันทะเลอืม
ทะเล ที่กระบี่ก็ทะเลก็สวยแต่หมายความว่า อ่าพวกน้ำตกอะไรแบบนี้เขาจะเยอะกว่าภูเก็ต โหทุกคน
พี่ก็ได้บอก อ๋ออ๋อ ก็เดินไปก่อน ตอนนั้นเยอะ
ต่างชาติเยอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะชมธรรมชาติ
กระบี่แต่ทะเลเหรอช่วยมีธรรมชาติดี
ไปด้วยกัน กระบี่ที่ท่องเที่ยวเยอะจริงๆนะคะทุกคนนะ
อืม เงินตัวลุย
ภูเก็ตเขาเป็นเกาะไงเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งกระบี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสวยเหมือนกันค่ะสวยไปคนละแบบ แล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนเนาะ สวยเหมือนกัน แต่ว่าดิฉันไปภูเก็ตมาแล้วรู้สึกว่า ภูเก็ตนี่ เออ น่าหลงไหลนะคะภูเก็ต ขนาดมาออกจากภูเก็ตมาวันเดียวก็รู้สึกคิดถึงเลยนะคะ แต่ กระบี่ก็จะเป็นแบบธรรมชาติแบบป่าไม้น้ำตก ทะเลก็สวยค่ะแต่ เขาจะเน้นแบบธรรมชาติแบบ น้ำตก เรากำลังเดินเส้นทางธรรมชาตินะคะ เดินไปตรงๆไปเห็นน้ำตกเลยก็ได้แต่ว่าเรา ไม่เดินนะคะทุกคนเราจะเดินชมธรรมชาติประมาณหนึ่งกิโลนะคะ นี่ ถ้าเราเดินแบบนี้เราก็จะได้เห็น ลำธาร แบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นน้ำเย็นนะคะไม่ใช่น้ำร้อน อันนี้เป็นน้ำตกเย็นนะคะ ไปค่ะ เดินกันต่อค่ะ เขาทำทางให้เดินสบายๆนะ สระมรกต แปดร้อยเมตร ไปค่ะทุกคนดิฉัน มาเที่ยวปีใหม่นี้คือลดความอ้วนไปเลยค่ะ เดินเยอะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะคะแต่ก็ขออวยพรปีใหม่ทุกคนนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข เนาะสุขกายสุขใจสุขทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะทุกคนเนาะอย่าลืมสุขทางธรรมด้วยนะคะ นั่งสมาธิวันละสิบนาทีค่ะจะได้สุขทางธรรมด้วยนะคะ สิบยี่สิบนาที สุขทั้งทางโลกทางธรรม แล้วก็ชมธรรมชาติ แบบนี้กับเรานะคะ ขอบคุณขอให้มีความสุขร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ร่ำรวยเงินทองนะคะร่ำรวยเงินทอง ถือโอกาสอวยพรปีใหม่นะคะไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ออกตอนไหนนะคะณเวลานี้คือวันที่ สามสิบเอ็ดนะคะคืนนี้เราจะไปเคาน์ดาวน์กลับบ้านไปเคาน์ดาวน์ที่หาดใหญ่นะคะ ไม่รู้จะได้ลงคลิปนี้วันไหนนะคะเพราะว่าคลิปปาไม่ได้เรียงตามลำดับนะทุกคนปาหยุดปีใหม่เที่ยวตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดวันที่หนึ่งนะคะทั้งหมดห้าวันนะคะทุกคนหยุด หยุดแบบหยุดทำงานเลย คือเที่ยวแบบเต็มที่ห้าวันเลยแต่ว่า คลิปเนี่ย มันไม่ได้เรียงตามลำดับการท่องเที่ยวนะคะ เรียงตามที่ว่าอันไหนตัดง่ายป้าก็จะตัดลงก่อน อันไหนตัดยากป้าก็จะตัดทีหลังนะคะ ก็คลิปก็จะสลับกันไปสลับกันมานะคะ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เรียงตามลำดับวันที่นะคะ แต่วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะทุกคนก็เลยถือโอกาสอวยพรปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุข มากๆโอ้โห สระนี้ใหญ่มากทุกคน เนี่ย โอ้โหธรรมชาติ ธรรมชาติจริงๆค่ะ ไม่รู้เห็นไหมทุกคนแสงมันส่องมาจังหวะนี้พอดี แสงแสงลงมาตรงนี้พอดี นี่เห็นไหมคะ สวย ไปค่ะเดินต่อ โอ้
ไม่ไม่ใช่กันนั่น
อุ้ยแล้วจะมองเห็นยังไงเนี่ย ถ้าเรา
ไปที่รับมรกตเลยจ้ะ
อ๋อคือตรงนี้จะมองไม่เห็นเนาะเพราะเขาแบบคงความเป็นธรรมชาตินะคะทุกคนเนาะ
ที่เขาเล่นน้ำกัน
อืมคงความเป็นธรรมชาติก็จะมีน้ำตกเหมือนกันนะคะแต่จะไปมองมองข้างหน้าน้ำตกไม่ได้เนาะเพราะว่าต้นไม้บังอยู่นะคะ เขาต้องการคงความธรรมชาติแต่ให้เราได้ชมเนาะให้เราได้ชม
ให้เราได้เดินนะ
แบบ ให้เราได้เดินอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาเขาไม่ได้ให้
เดินนะ เจ็บไปแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ต่อสะพานไปข้างหน้านะคะทุกคนจะไม่เห็นแต่เดี๋ยวเราจะไปสระใหญ่กันเลยนะคะสระมรกต เหลืออีกหกร้อยเมตรค่ะ สู้ๆ อีกหกร้อยเมตรค่ะ มีเหตุฉุกเฉินขอความช่วยเหลือโทร อ๋อเขาทิ้งเบอร์โทรให้ด้วยนะคะ เดินต่อค่ะ ระหว่างทางเราก็จะเห็น คลองน้ำแบบนี้นะคะทุกคน ตลอด ตลอดสายทางเลยนะคะ ป่าเหลิมก็เดินนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นน้ำร้อนหรือน้ำเย็นเนี่ย สวย เดินมาทางไหนมันก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ แล้วเราก็ ไป อีกร้อยเมตร สระมรกตอีกร้อยเมตร สระน้ำผุดอีกเจ็ดร้อยเมตรทุกคน ไปค่ะ เดินต่อ โอ้ย เดินมาไกลมากเลยนะทุกคน แต่ก็ได้ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆ ร่มรื่นค่ะไม่ได้ร้อนมากมาย นักท่องเที่ยวก็เดินกันเรื่อยๆค่ะ โอ้ย แล้วก็กระลูนึงโลพ่อบอกทำท่าหมดแรงแล้วทุกคน แต่ผมไม่ไปทางที่เค นี่ตอนมาไก่บอยไม่ได้นิ้วอันนี้เบิดกล้วยไม้กล้วยไม้ดินทุกคน กล้วยไม้ดินธรรมชาติ นี่คือกล้วยไม้ดิน ธรรมชาติสวยค่ะ นี่คือ ความสวยงาม ของธรรมชาติค่ะ โอ้โห อันนี้คือสระแก้วนะคะเขาเรียกสระแก้ว คือสระแก้ว สระแก้วเป็นสระ รับน้ำที่ไหลจากสระมรกต และแหล่งน้ำอื่นๆมีความกว้าง สามสิบห้า เมตร ยาว สี่สิบห้า เมตรลึก หนึ่งจุดสาม เมตร ก้นสระมีลักษณะเป็นโคลนตม อ๋อ ก้นสระมีลักษณะเป็นโคลนตมนะคะ ไปค่ะไปต่อ นี่ค่ะ ใกล้ถึงแล้วค่ะสระมรกต ก่อนจะถึงสระมรกตเราก็จะเจอ สายน้ำแบบนี้เรื่อยๆนะคะแล้วก็ มีนักท่องเที่ยวเดิน กัน เรื่อยๆค่ะทุกคน ใกล้ถึงแล้ว นี่คือ สระมรกตค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
บอล อันนี้หิวแล้ว ใบบอลชอน ไม่ใช่บอลชอนนะ โอ้โห คนมันร้อน
โหนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะทุกคน นักท่องเที่ยวเยอะค่ะ อุ้ยร่มรื่นมากทุกคน ป่าไม้ธรรมชาติร่มรื่นจริงๆค่ะ โอ้ my god Amazing ค่ะทุกคน โหรู้สึกตื่นเต้นจัง รู้สึกแบบ คุ้มค่ามากค่ะทุกคนพอเข้ามาข้างในกว้างขวางใหญ่โตเดี๋ยวดิฉันจะหมุนให้ดูนะคะรอบทิศทางสระมรกตจะอยู่ตรงนู้นนะคะ เนี่ยค่ะ ทางที่เราเดินมาเมื่อกี้นะคะทางธรรมชาติเนี่ยค่ะ โอ้โหร่มรื่นมากค่ะทุกคนต้นไม้น้อยใหญ่เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ มี คาเฟ่ด้วยนะคะมีร้านกาแฟด้วย อันนี้นก ทุกคน กว้างขวางมากทุกคน ธรรมชาติ ไปค่ะเดินเดินไปดูหน้าน้ำตกก่อน อืม เหมือนสวนสยามน้อยจริงๆแหละ คนเยอะมากค่ะ สระมรกต คนเยอะมากค่ะทุกคน โอ้ยเราไม่ได้ถ่ายแบบเห็นเป็นสระแบบ เฉพาะสัตว์แล้วนะคะเราจะเห็นมนุษย์ด้วยเห็นคนด้วยนะคะ เราจะถ่ายแบบเห็นสระแบบสวยๆเฉพาะสระไม่ได้แล้วอะ เราจะ <laughs> เห็นนักท่องเที่ยวด้วยนะคะก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่คือสระมรกตนะคะที่เขามาเล่นน้ำกันเป็นแหล่งท่องเที่ยวดังๆอีกที่หนึ่ง ของจังหวัดกระบี่นะคะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะสระมรกต ความสวยงามสีน้ำเป็นสีฟ้าอ่อนอมเขียวนะคะ เหมือนสีเขียวพาสเทลอะทุกคน มรกตเนาะ มรกต สีเขียวแบบละมุนละมุน ถึงแล้วนะคะนักท่องเที่ยวเยอะมากทุกคนเราคงไม่ได้เล่นน้ำนะคะ ประมาณนี้แหละ ถ่ายให้ทุกคนชมประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินท่องเที่ยวกันไปเรื่อยๆตามทางเดินแล้วนะคะ ไปค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวเยอะ ข้างล่างก็ เนี่ย ประมาณนี้ กว้างใหญ่แล้วก็ร่มรื่นนะคะทุกคนถ้าใครชอบธรรมชาติแนวธรรมชาติต้องมาที่นี่ค่ะ ไปค่ะเราจะเดินกลับกันแล้ว ก็มาชื่นชมสูตร อ่า ธรรมชาติบริสุทธิ์นะคะ คนเยอะค่ะวันนี้ คนเยอะจริงๆค่ะ ก็เลยทำให้เรา ไม่ได้ภาพเฉพาะสระที่แบบสวยๆเราก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเยอะมาก แต่ก็ดีค่ะไม่เป็นไรดีค่ะ ให้คนสนับสนุนให้คนมาท่องเที่ยว กันเยอะๆนะคะ มาค่ะ Amazing Thailand ค่ะ อุ้ยมีปลาด้วยทุกคน ทุกคนเห็นปลาไหมคะ น้ำเย็นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนนะคะ ก็จะมีฝูงปลาด้วย นี่เห็นไหมคะ มีปลาด้วย เพราะคือน้ำร้อนนะคะ เออ เพราะนี่คือน้ำเย็นนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อน จะมีปลาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วนะ เดินกลับแล้วค่ะ ไม่มีอะไรแล้ว ก็จะมีสระตรงนั้นนะคะ ที่เรียกว่าสระมรกต คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ลีสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พี่ลีก็จะเดินกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย มากับพ่อด้วยนะคะ
ข้างบนนี่เรามีร่างเลยเบอร์
ไหน
เขาไม่เล่นแต่ว่ามันร่าง
สระน้ำร้อน
เขาไม่ลงเล่นเนี่ยนู้นต่อ
พอแล้ววันนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ในตรงนี้ตัวยัง อ๋อท่าน้ำพุทธ สวัสดีครับ อีกไปรอนะ
บ๊ายบายไปค่ะ ระหว่างที่เดินกลับจากสระมรกตนะคะ เห็นเห็ดค่ะทุกคน เห็ด มีเห็ดด้วย นี่คือทางกลับนะคะ ถ่ายให้ดูนิดนึงค่ะทุกคน ตอนแรกจะไม่ถ่ายแล้ว เรามาเห็นรูปนกนี้แล้วก็เห็นเห็ดนะคะ ก็เลยถ่ายให้ดูอีกนิดนึงค่ะ นี่ นกสวยมากค่ะ ตัวสีแดง โอ้ my god สวยมาก นี่ค่ะ นี่คือทางกลับนะคะ ก็เป็นอุโมงค์ แบบ มีต้นไผ่ กอไผ่ สองข้างทาง แล้วเขาก็เอ็นมาแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ นักท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆ น้ำใสมากค่ะทุกคน
จะเนี่ยถ่ายรูปให้ก่อนนะ